ขออนุญาตพระอาจารย์ครับเมื่อกี้นี้ที่พระอาจารย์ได้พูดถึงสังโยชน์10ครับอาจจะมีบางคนยังจำไม่ได้หรือไม่แน่ใจจะรบกวนพระอาจารย์ช่วยอธิบายสังโยชน์10คร่าวๆให้ด้วยครับ
อ่าฮะ คือสังโยชน์นี่มี10ข้อ <coughs> ถ้าแบ่งก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น โอลัมภาคียสังโยชน์5เบื้องต่ำนะ แล้วก็อุทธัมภาคียสังโยชน์5เบื้องสูง นะ ก็จะมีโอลัมภากับอุทธัมภาแค่นั้น นะ โอลัมภาอุทธัมภาเนี่ยก็จะมีเนี่ยนะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลวตปรามาสกามฉันทะพยาบาท เบื้องสูงก็จะมีรูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะอวิชชา นะอันนี้เบื้องสูง ท่านี้มันมีอะไร เราลองดูเบื้องต่ำก่อนได้ สักกายทิฏฐิ สักกายะหรือสักกายันตะเนี่ย แปลว่าความถือว่าตัวเราของเราตัวฉันของฉัน ความเป็นตัวเราของเราเนี่ย มันมีกี่อัน มันมี5อันนะ เวลาฉันเนี่ย มันไม่ได้ชนแค่รูปนะ ใจมีด้วยป่ะทุกคนยอมรับไหมว่ามีใจ ไม่มี นะ สองอย่างแล้วนะ มีกายกับใจ อีกสามอะไร สัญญาความจำได้หมายรู้มีกันไหม สังขารความปรุงแต่งมีไหม มี เวทนาสุขทุกข์เฉยๆมีกันไหมเนี่ย เราทั้งนั้นเลย ดังนั้นเวลาสุขขึ้นมาปุ๊บ ฉันสุขไง เวลามีทุกข์ฉันทุกข์ฆ่าตัวตายดีกว่าอย่างเงี้ยก็เพราะมันทุกข์ฉันฉันทุกข์แต่จริงๆทุกข์ไม่ใช่ของเธอ เห็นนะ เธอจงละมันเสียเนี่ย เพราะว่าไม่รู้จักทุกข์ตามความเป็นจริงอะ ว่าธรรมชาติของทุกข์ก็มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีทุกข์ถาวรแช่อยู่ในจิต ไม่มีสุขถาวรแช่อยู่ในจิตเข้าใจไหม นี่คือห้าธรรมชาติ ที่สัตว์ที่แปลว่าผู้ยึดติดเนี่ยสัตว์แปลว่าผู้ยึดติด กำลังเข้ามาหลงยึดว่า ห้าธรรมชาติเนี่ยของฉัน ความเข้าใจผิดตรงเนี้ยพระองค์เรียกอวิชชาความไม่รู้ ความไม่รู้อันใดในอริสัจสี่ ความไม่รู้อันนั้นชื่อว่าอวิชชา <coughs> ไม่รู้ว่าไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ย มันเป็นทุกข์มันมีเหตุเกิดมันมีความดับมันมีวิธีดับ ไม่รู้ในสี่ข้อของอริสัจสี่ไง